สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Cookie Run Tower of Adventure อีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาเล่นกิจกรรมหนึ่งที่แบบว่าผมเนี่ยตั้งใจดองของมันมานานมากนะผมนั่นก็คือกิจกรรมกิ้งไปเลยเกมทอยลูกเต๋านั่นเองนะทุกคนซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นสายฟรีที่เรียกได้ว่า ไม่ได้เล่นไม่ได้เอาลูกเต๋าที่เก็บได้เนี่ยมาทอยเลยคือเนี่ยเอ่อยังอยู่ที่ยังอยู่จุดเริ่มต้นแล้วก็วิ่งยังไม่ได้ครบรอบเลยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมมีลูกเต๋าอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกลูกเต๋านะทุกคนก็คือเก็บมาตั้งแต่กิจกรรมนี้มาเนี่ยแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะพลาดไปเหมือนเหมือนพลาดลืมรับไป quest หนึ่งนะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเยอะสุดไหมซึ่งก็มาดูกันนะครับว่าสายฟรีที่แบบว่าน่าจะพลาดไปรอบหนึ่งเพราะตอนนั้นผมทำคลิปอยู่ไว้ทุกคนแล้วแบบมันมันมาทำเวลาไม่ทันอ่ะคือแบบว่ามันตอนสี่ทุ่มพอดีแล้วมันก็รีไปก็คือแบบว่าเหมือนน่าจะพลาดไปประมาณสองลูกเต๋ามั้งนะทุกคนก็ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนซึ่งก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็มาจัดกันเลยแล้วกันซึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบหกลูกเต๋าก็มาดูกันนะครับว่า ผมจะสามารถวิ่งวนได้กี่รอบนะทุกคนก็คือแบบว่าวิ่งไปเรื่อยๆคือแบบว่าทอยทอยจนงอมอ่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าอันอ่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าดูกันไปเพลินๆละกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกลูกเต๋าเนี่ยจะวิ่งวนได้ครบกี่รอบนะทุกคนซึ่งก็มันจะมีของรางวัลอยู่นะครับในแต่ละรอบว่าเราจะสมมติเราวิ่งวนหนึ่งรอบเนี่ยก็จะได้เอ่อไอตั๋วรถไฟมาอะไรอย่างนี้นะผมก็มาดูกันนะว่าเราเนี่ยจะสามารถวิ่งได้ครบกี่รอบนะสำหรับลูกเต๋าของเราที่มีหนึ่งร้อยสี่สิบหกซึ่งก็แล้วแต่ดวงมั้งอันนี้คือผมไม่มั่นใจนะครับว่า เอ่อบางคนอาจจะแบบใช้ร้อยลูกเต๋าอาจจะวิ่งวนได้ยี่สิบรอบอะไรเงี้ยบางคนอาจจะวิ่งวนได้ยี่สิบห้ารอบอะไรเงี้ยก็ผมว่าน่าจะอยู่ที่ดวงการทอยซึ่งก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทอยให้มันไปไกลมากที่สุดเพราะว่ารางวัลช่วงหลังๆนี้คือแบบว่าของจริงนะทุกคนคือได้ได้ตั๋วสุ่มกาชานี้เป็นสิบนะครับผมโอเคก็แบบทอยไปเรื่อยๆป่ะทุกคนมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คือแบบว่า เป็นการแบบว่าทอยลูกเต๋ากันไปเพลินๆนะทุกคนพูดแป๊บเดียวก็จบรอบที่สองแล้วนะทุกคนก็มาดูกันซึ่งแบบมันเป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่ามันแจกเพชรเยอะมากนะทุกคนถ้าเราแบบว่ามาตกในช่องเอ่อช่องช่องที่มันเขียนว่าโบนัสเนี่ย เราก็จะได้สามร้อยเพชรคือสามร้อยเพชรนี่คือไม่ใช่น้อยนะทุกคนแล้วระหว่างทางเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะทอยได้เพชรอีกนะทุกคนก็ อยู่ที่ดวงเรานะใครได้เยอะก็ถือว่าดวงดีใครที่แบบว่าเอ่อ ได้ไม่เยอะก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับผม ดูที่ดวงเราเน้นๆเลยอันนี้คือผมมองว่าหรือว่าเกมมันล็อกไม่รู้แต่ถ้าเกมล็อกก็คือแบบว่าน่าเกลียดเกินนะครับผมแล้วก็จะมีแบบไอช่องปริศนงปริศนานะผมแล้วก็มีไอช่องสีแดงด้วยนะคนเห็นปะสีแดงที่มันเป็นเหมือนโจรนะครับนี่พูดแล้วก็โดนให้ดูเลยนะครับก็คือมันจะมาขโมยของของเราไปนะครับผมซึ่งก็ขโมยไปเถอะเราไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นให้มันขโมยซึ่งถ้ามันขโมยเพชรเลยแบบว่า ขโมยแบบของที่มันดีๆอะไรอย่างงี้ก็คือจะโกรธมันมากนะทุกคน แต่ถ้าเกมไหนเรายังไม่มีของก็ปล่อยมันขโมยไป มันขโมยเราก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคนเราก็ต้องปล่อยให้มันขโมยนะทุกคนเราต้องแบบจำใจ จำใจให้มันขโมยไปนะผมเราทำอะไรมันไม่ได้นะทุกคน ซึ่งตอนเริ่มกิจกรรมนี้นะผมผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันสามร้อย เพชรนะทุกคนก็มาดูกันนะครับผมว่าเราเนี่ยหลังจากวิ่งวนครบรอบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบหกลูกเต๋าของเราเนี่ย เราจะได้มาทั้งหมดกี่เพชรนะทุกคนก็แป๊บนึงเสียงแหบเสียงแหบโอ้โหแล้วโดนโดนขโมยอีกแล้วคือแบบตัวขโมยนี่ก็ขยันขโมยซะด้วยคือแบบมันไม่ได้ขยันขโมยหรอกขยันลงไปตกให้มันขโมยโอ้โหคือวงการเกมเหมือนแบบล็อกอะครับผมซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือถ้าถ้าเป็นไปได้เราก็แบบ ถ้าตกช่องโบนัสบ่อยๆอะไรอย่างงี้มันก็จะดีนะทุกคนสามร้อยเพชรนี่คือเยอะมากนะทุกคนแล้วแบบในระหว่างทางเห็นปะมีห้าร้อยเพชรด้วยตรงนั้นคือถ้าได้มานี่ก็เรียกได้ว่ายิ้มหวานนะทุกคนคือ ห้าร้อยเพชรนี่ก็ได้แบบ ได้ได้มหาศาลอยู่นะครับก็มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมทอยลูกเต๋าเอ่อเสร็จแล้วเนี่ยทั้งหมดไปแล้ววิ่งจนครบแล้วเนี่ยผมจะได้เพชรมากี่เพชรนะทุกคนแล้วเราจะวิ่งจบได้ทั้งหมดกี่รอบวิ่งวนได้กี่รอบซึ่งอันนี้ก็คือไอ้พวกแบบไอ้ของอัพอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกหินธาตุหรือแบบว่าน้ำยาอัพเลเวลหรือตังอะไรคือไม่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 ต้องมาสนใจมันนะครับส่วนตัวผมแบบว่ามีเยอะละก็ถือว่าเป็นโบนัสเอาไปแล้วกันผมโฟกัสแค่แบบว่า เพชรนะผมกับแบบพวกเงินอะไรเงี้ยหรือแบบว่าถ้าเป็นไปได้ก็แบบจำนวนรอบที่เราวนได้นะอันนี้เราก็มาดูกันนะทุกคนว่าเราจะไปไกลได้แค่ไหนสำหรับสายฟรีไม่ได้เติมนะครับไม่ได้เติมซื้อลูกเต๋าไม่ได้เติมเล่นอะไรเงี้ยแต่ ผมพลาดภารกิจไปวันหนึ่งนะครับประมาณแบบสองลูกเต๋านี่แหละที่หายไปนะครับเพราะว่า เออเขาเรียกว่าไงคือตอนนั้นผมกำลังแบบทำคลิปอยู่นี่แหละแล้วผมมารู้ตัวอีกทีนึงคือมันหมดเวลาแล้วสี่ทุ่มแล้วแบบคือผมกำลังจะไปทำภารกิจไงแต่มันทำไม่ทันมันแบบขึ้นมันนับวันใหม่แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยพลาดไปนะครับผมก็ก็ค่อนข้างเสียดายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะเอ่อพลาดไปแล้วก็พลาดไปนะแล้วก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวันก็คือหลังจากที่ทอยลูกเต๋าเสร็จแล้วมันก็จะมีแจกอีกนิดๆหน่อยๆซึ่งอันนั้นก็แบบว่าช่างมันไปแล้วกันโอ้โหแล้วรอบนี้ได้โบนัสสวยจัดนะครับผมโอเคทุกคนผมว่า กว่าจะทอยหมดร้อยกว่าลูกนี่น่าจะใช้เวลานานเนี่ยไปให้ตัวผมเนี่ยทำการตัดต่อเอาละกันนะคือแบบว่าดูกันไปเพลินๆแล้วกันนะทุกคนคือแบบไม่ต้องคิดมากนะผมคือคลิปวิดีโอนี้เป็นแบบว่าคลิปวิดีโอผ่อนคลายแล้วกันเราแบบตึงเครียดกันมาเยอะแล้วแหละแบบอันนี้คือเป็นคลิปวิดีโอแบบว่างๆอะไรเงี้ยดูแบบชิลๆแล้วกันนะผมไป ทุกคนรอบนี้คือดวงอย่างดีได้แปดร้อยคริสตัลโอ้โห ถ้าเป็นแบบว่าขอแบบนี้บ่อยๆได้ไหมวงการเกมนี่ขออนุญาตแคปหน้าจอเลยทุกคนหูยแปดร้อยเพชรเยอะจัดนะทุกคนไม่ใช่น้อยนะเนี่ยแปดร้อยเพชร ทุกคนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเหลือยี่สิบลูกสุดท้ายแล้วนะทุกคนคือแบบว่ากดกันมาแบบเพลินๆคือก็กดแบบเพลินๆอะแป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วนะทุกคนคือแบบว่าอะไรกันครับเนี่ยมาถึงก็โดนขโมยเลยโอเคคือดีนะไม่ขโมย ไม่ขโมยแบบว่าของเราไปเยอะคือแบบผมเห็นในเฟซนะทุกคนอันนี้คือไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นรูปภาพตัดต่อหรือว่าอะไรคือไอตัวไอตัวย่องเบาที่มันขโมยของแล้วเนี่ยคือผมเห็นในเฟซนะเหมือนแบบว่ามันขโมยไปทั้งคลังเลยแบบทั้งคลังของเราอ่ะคือแบบว่าอันนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยคือมันก็ขโมยไปแค่ชิ้นเดียวใช่ปะแต่ผมเห็นในเฟซคือเหมือนแบบว่าขโมยไปแบบ สามสี่ ชิ้นอะไรเงี้ยคือแบบถ้าเป็นอย่างนั้นก็เกินนะครับผมแค่แบบขโมยชิ้นเดียวนี่ก็อยากจะเอาค้อนไปทุบมันแล้วนะทุกคน <laughs> ถ้าแบบเป็นคือไม่ไม่มั่นใจนะว่าที่ผมเห็นในรูปตัดต่อหรือว่าอะไรนะคือแบบมันก็จะขโมยเยอะเกินมันขโมยแค่อย่างเดียวก็จะเอาค้อนไปทุบมันอยู่แล้วโอเคนะทุกคนก็ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะวิ่งได้ประมาณสัก ยี่สิบกว่ารอบไม่น่าจะถึงเอ่อรางวัลขั้นถัดไปป่ะทุกคนอันนี้ก็รอบที่สิบเก้าแล้วก็กำลังจะถึงรอบที่ยี่สิบก็คือเหลือลูกเต๋าอีกสิบลูกนะทุกคนเนี่ยก็คือรอบที่ยี่สิบเหลืออีกสิบลูกซึ่งมันจะต้องวนอีกสี่รอบถึงจะได้ตั๋วกาชาสิบก็คือ ไม่น่าจะได้แล้วป่ะทุกคนคือแบบ เอ่อ สี่รอบนี้ผมว่าขั้นต่ำต้องแบบ ลูกเต๋าสักยี่สิบลูกอะไรเงี้ยอาจจะพอถึงถ้าดวงดีแต่แบบอันนี้คือเราเหลือแค่สิบลูกไงทุกคนก็ไม่เป็นไรนะเราก็โดยสรุปแล้วก็น่าจะได้ของรางวัลถึงแค่ขั้นยี่สิบแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวิ่งวนได้กี่รอบนะครับผมโอ้โหทอยได้หนึ่งอะไรเงี้ยก็อุ้ยแล้วนี้ไม่เคยเจอครับผมย้ายไปยังจุดสตาร์ทคือ อุ้ยอันนี้ดีจริงทุกคนคือเราแบบ วิ่งวนครบรอบเลยแล้วแถมได้สามร้อยเพชรด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่าไม่เคยเจอแล้วเป็นอะไรที่ดีแบบดีมากนะครับผมโอเคแล้วเหลืออีกหกลูกเต๋านะทุกคนก็เรียกได้ว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มาดูกันแบบเพลินๆแล้วกันแบบว่า <laughs> ไม่มีอะไรเลยนอกจากทอยลูกเต๋านะครับผมก็ เอ่อสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์อะไรแบบนี้คือใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมคือดองมาตั้งแต่กิจกรรมเริ่มจริงๆนะทุกคน คือไม่ได้สุ่มแล้วเฮ้ยวงการเกมจะให้เดินหน้าถอยหลังไปมาเพื่ออะไรครับเนี่ย ถ้าผมครับถ้าใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคือแบบดองมานานจริงนะทุกคนคือดองตั้งแต่แบบกิจกรรมนี้มาก็ไม่ได้สุ่มอะไรเลยนะผมแล้วเราก็บทสรุปนะผมเราวิ่งได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรอบนะผมสำหรับหนึ่งร้อยสี่สิบหกลูกเต๋านะทุกคนก็ไอ้ลูกเต๋าเนี่ยคือสามารถมันมันสามารถเติมได้แหละแต่ส่วนตัวผมไม่เติมนะผมแล้วภารกิจอะไรเงี้ยผมก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับก็เหลือพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะได้ถึงยี่สิบสี่ครั้งมั้งทุกคนแต่โอ้โหถ้าถึงนี้ก็ได้สิบสุ่มเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราเล่นไม่ถึงก็ช่างมันนะครับผมท่านผู้ชมดูของรางวัลสิครับคืออย่างเยอะและกดรับเลยอือหืออย่างฟิน สองพัน เพชรกับสิบห้าสุ่มแล้วก็อีกสิบห้าสุ่มกับ artifact แล้วก็ได้อะไรพวกนี้มาอุ้ยคือขออนุญาตแคปหน้าจอเลยคืออย่างสุดนะครับผมขอบคุณวงการเกม <laughs> อุ้ยรวย รวยจัดนะทุกคนโอเคนะครับผมนี่ จาก สองหมื่นห้าพัน เพชรคือได้มาประมาณ ห้าพัน เพชรเลยนะทุกคนแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มอะไรพวกนี้มาอีกนี่ตอนนี้มียี่สิบห้าแล้วนะครับผมแล้วก็ไอตั๋วสุ่ม artifact อีกสามสิบสองอันโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าตัวใหม่มานี่พร้อมจัดเลยนะทุกคนแล้วก็เออในวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็จะมีอัปเดตด้วยนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวงการจะอัปเดตอะไรมาเนาะทุกคนก็รอติดตามนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมไอ้กล่องนี้ก็เอาไว้แลกอะไรนะทุกคนแต่ยังไม่แลกนะทุกคนขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาจนจบนะครับผมบ๊ายบาย